ค่ำคืนในสุสาน ฝูงหมาหอนก้องก่อนพากันขุดหลุมศพเก่า และเมื่อฝาโลงเปิดออกสิ่งที่อยู่ข้างใน กลับทำให้ทุกคนต้องผงะด้วยความสยอง คุณกล้าที่จะดูจนจบหรือไม่ กลางคืนมืดสนิท สายลมพัดแรงผ่านต้นไม้ เสียงหวีดหวิวดังสะท้อนในสุสานเงียบ แสงจันทร์สลัวส่องผ่านก้อนเมฆ เผยให้เห็นเงาดำเคลื่อนไหวใกล้หลุมศพเก่า ฝูงหมาหลายตัวกำลังขุดดินอย่างบ้าคลั่ง กรงเล็บขูดกับดิน เสียงหอบหายใจแรง ดินกระจายกระเด็นไปรอบๆ ชายคนหนึ่งยืนมองอยู่ห่างๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก มือสั่นจนถือไฟฉายแทบไม่อยู่ เขาไม่กล้าเข้าใกล้ แต่สายตาไม่อาจละจากสิ่งที่เห็น หลุมศพถูกขุดลึกขึ้นทุกที ไม่นานเสียงดังกึก เหมือนกรงเล็บข่วนกระแทกไม้ ฝูงหมาหยุดแล้วเห่าใส่โลงที่โผล่ขึ้นมา ฝาโลงเก่าแตกเป็นรอย เสียงไม้แผ่วดังกรอบแกรบ กลิ่นเหม็นคละคลุ้งลอยออกมา ชายคนนั้นยกมือปิดจมูก แต่อากาศรอบตัวหนาวเย็นผิดปกติ เหมือนความตายแผ่กระจายออกจากหลุม ฝูงหมากัดและดึงฝาโลง ไม้ผุพังเปิดออกทีละน้อย ช่องว่างดำมืดค่อยๆโผล่ให้เห็น ภายในโลงไม่ใช่ร่างเน่าเปื่อยธรรมดา แต่มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เงาดำชะโงกหัวขึ้นมาช้าๆ ดวงตาขาวซีดลืมขึ้นกลางความมืด จ้องตรงมายังเขา เสียงหายใจแผ่วแต่หนักดังลอดออกมา ชายคนนั้นก้าวถอยหลัง ขาของเขาไร้เรี่ยวแรง ความกลัวแผ่ซ่านจนแทบหยุดหายใจ เงาดำนั้นค่อยๆยกศีรษะพ้นขอบโลง ผิวซีดขาวจนแทบโปร่งแสง เส้นผมยาวกระเซาะกระเซิงปิดใบหน้า ฝูงหมาที่เคยเห่ากระโชก กลับถอยกรูดหางจุกตูด แต่ก็ยังคำรามต่ำๆด้วยความหวาดระแวง กลิ่นสาบเน่าแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนเนื้อที่ผุพังถูกดึงออกมาให้สัมผัสลม จนชายคนนั้นรู้สึกขมคอแทบอาเจียน เขาพยายามหันหลังจะวิ่งหนี แต่สายตากลับถูกตรึงไว้ ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องตรงมาที่เขา เสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ ร่างในโลงค่อยๆยกแขนขึ้น เล็บยาวดำคล้ำสะท้อนกับแสงจันทร์ มือข้างหนึ่งคว้าขอบโลง อีกข้างค่อยๆขยับเหมือนจะเอื้อมมาหา ชายคนนั้นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ฝูงหมากระเจิดกระเจิง แต่เสียงเห่าหอนยังดังก้องไปรอบสุสาน เหมือนเป็นสัญญาณเตือนอันตราย สายลมกลับแรงขึ้น ใบไม้ปลิวกระทบกับหลุมศพ บรรยากาศมืดทึบจนเหมือนโลกทั้งใบหายไป ชายคนนั้นพยายามถอยหลัง แต่สะดุดรากไม้ล้มลงกับพื้น ไฟฉายตกลิ้งและดับวูบ ความมืดเข้ากลืนกินทุกสิ่ง เขาได้ยินเพียงเสียงลมหายใจเย็นเยือก ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของเขาราวกับจะหยุดเต้น มือเย็นเฉียบจนจับอะไรไม่ถนัด เหงื่อเย็นไหลเต็มแผ่นหลัง ทันใดนั้นเสียงฝาโลงดังปัง เหมือนถูกผลักเปิดออกเต็มแรง ร่างนั้นก้าวออกมาพร้อมกับกลิ่นตายชัดเจน ดวงตาขาวซีดส่องประกายในความมืด มันไม่กระพริบแม้แต่วินาทีเดียว สายตานั้นจับจ้องเขาเหมือนเหยื่อที่หนีไม่พ้น ชายคนนั้นพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ขาทั้งสองกลับไร้เรี่ยวแรง เขาได้แต่ถอยคลานไปบนดินชื้นเย็น เสียงหอบหายใจของเขาดังสอดประสานกับเสียงกรอบแกรบ ร่างที่ออกมาจากโลงก้าวช้าๆ แต่ทุกก้าวกลับกดดันเหมือนก้อนหินทับบนอก สายลมพัดแรงจนต้นไม้โยกโอนเอ็น เงาเคลื่อนไหวไปมาเต็มสุสาน เหมือนสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่รอบด้านกำลังตื่นตาม ชายคนนั้นกลืนน้ำลายยากลำบาก คอแห้งผากเหมือนเต็มไปด้วยฝุ่นผง เขาอยากกรีดร้องแต่เสียงกลับติดขัดในลำคอ สิ่งที่อยู่ในโลงยืดตัวตรง ผิวหนังซีดจนเห็นเส้นเลือดสีคล้ำ ปากแห้งแตกเผยรอยยิ้มเย็นเยือก รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนเป็น แต่เป็นรอยยิ้มที่ชวนให้เลือดในกายแข็งตัว เหมือนความตายหัวเราะอยู่ตรงหน้า กลิ่นเหม็นคาวโชยแรงขึ้น เหมือนซากสัตว์เน่าที่ทับถมเป็นกองใหญ่ จนทำให้เขาเวียนหัวแทบหมดสติ ฝูงหมาที่หนีไปแล้วกลับมาหอนระงมจากไกลๆ เสียงดังสะท้อนก้องรอบสุสาน เหมือนพยายามเตือนหรือขับไล่บางสิ่ง ชายคนนั้นสั่นสะท้าน ทุกเส้นประสาทในร่างกายเตือนเขาว่าต้องหนี แต่ขาของเขาไม่ขยับตามใจสั่ง สิ่งนั้นก้าวออกจากหลุม เท้าเหยียบดินอย่างช้าๆ เสียงดังตึงตังเหมือนกระดูกกระแทกพื้น เงามืดยาวเหยียดทอดคลุมร่างชายคนนั้น ดวงตาขาวซีดจ้องมองลงมาไม่วาง ความหนาวเหน็บกัดกินเข้าไปถึงกระดูก เขาพยายามหายใจลึก แต่กลับสำลักอากาศเน่าฉุน เหมือนถูกบังคับให้กลืนกลิ่นแห่งความตาย ฝูงหมาเริ่มเห่าแรงขึ้น ฟันขาววับปรากฏเต็มปาก แต่ไม่มีตัวไหนกล้าเข้าใกล้เงานั้น เสียงหัวเราะแหบแห้งดังลอดออกมาจากปากที่แตกเป็นร่อง มันดังช้าๆแผ่วๆ แต่แฝงด้วยพลังที่ทำให้เลือดในกายแข็งค้าง ชายคนนั้นเริ่มรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่ร่างที่ฟื้นขึ้นจากความตาย แต่มันคือบางสิ่งที่ไม่เคยจากไปตั้งแต่แรก ดวงตาขาวซีดนั้นกระพริบวูบหนึ่ง ก่อนจะปรากฏเส้นเลือดสีดำแตกกระจาย เหมือนเครือข่ายแมงมุมที่คลืบคลานเต็มดวงตา ร่างนั้นโน้มตัวต่ำลง เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบ แขนยาวเหยียดตรงมาราวกับจะคว้าชายคนนั้น หัวใจเขาเต้นถี่เร็ว เสียงเหมือนกลองดังสะท้อนอยู่ในกกหู เหงื่อเย็นไหลท่วมหน้าจนแสบตา เขาพยายามถอยหนีแต่แผ่นหลังชนกับหินปูนเก่า เป็นป้ายหลุมศพผุกร่อนที่เย็นเยียบ ไม่มีทางหนีต่อได้อีก เงานั้นก้าวช้าๆเข้ามา ทุกก้าวดินยุบลงอย่างน่าขนลุก เหมือนโลกทั้งใบยอมรับแรงกดดันของมัน เสียงหมาหอนดังแข่งกับสายลม เหมือนพยายามจะข่มเสียงหัวเราะแหบแห้งที่แทรกอยู่ หัวเราะนั้นยาวนานจนบีบคั้นสติ ชายคนนั้นสั่นสะท้าน มือทั้งสองกดลงบนพื้นดินที่ชื้นและเย็น ปลายนิ้วสัมผัสกับเศษไม้ผุพังที่แตกออกจากโลง เขาคว้ามันขึ้นมาโดยไม่คิด เศษไม้นั้นแหลมคมเหมือนหอก แม้เล็กและไร้ค่าแต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่อยู่ในมือ ร่างนั้นหยุดยืนเหนือเขา รอยยิ้มกว้างขึ้นจนปากแทบฉีก กลิ่นเลือดเก่าเหม็นคลุ้งยิ่งกว่าเดิม ดวงตาสีขาวซีดไม่กระพริบ จ้องเขาเหมือนนักล่าจับเหยื่อ ความเงียบกดทับทุกสิ่งจนโลกเหมือนหยุดหมุน ทันใดนั้นชายคนนั้นเฮือกหายใจแรง ยกเศษไม้ขึ้นสุดแขน และแทงไปข้างหน้าด้วยแรงทั้งหมดที่มี เสียงกระแทกดังลั่น ตามมาด้วยเสียงแผดร้องแหลมยาว เหมือนกรีดอากาศจนสั่นสะเทือนทั้งสุสาน ฝูงหมาพากันเห่าโหยหวนพร้อมกัน สายลมพัดโหมแรงจนใบไม้ปลิวว่อน แต่เสียงร้องนั้นยังไม่หยุด ร่างนั้นผงะถอย แต่ไม่ล้มลงไปเหมือนที่เขาคิด ดวงตาขาวซีดยังจับจ้องไม่เลื่อนหนี ชายคนนั้นรู้สึกเหมือนเลือดในกายถูกดึงออก ร่างกายเย็นเฉียบหนักอึ้ง เหมือนทุกพลังงานกำลังถูกสูบหายไป เขากัดฟันแน่น พยายามฝืนแรงที่มองไม่เห็น แต่ความมืดกลับเริ่มคลืบคลานเข้ามาในสายตา เสียงกระดูกแตกดังตามมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากเศษไม้ แต่เป็นจากร่างตรงหน้าที่ค่อยๆงอกเปลี่ยนแปลง กระดูกยื่นยาวออกมาจากใต้ผิวหนัง เล็บแหลมคมยืดเป็นกรงเล็บสีดำ และเงามืดหนาทึบก็ค่อยๆแผ่ปกคลุมรอบตัวเขา เงามืดหนาทึบคลานปกคลุมไปรอบตัวชายคนนั้น เหมือนม่านควันสีดำที่มีชีวิต มันเคลื่อนไหวช้าๆแต่หนักแน่นรัดกุม ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าผสมเลือดแห้ง กลิ่นนั้นแทรกเข้าไปในปอด จนเขารู้สึกแน่นหน้าอกและหายใจติดขัด สายตาพร่ามัว ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว เสียงหมาหอนแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน เขามองร่างตรงหน้าอย่างสั่นสะท้าน กระดูกที่งอกยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ร้าย ขยับแผ่วช้าแต่คมกริบจนแสงจันทร์สะท้อนวาบ ดวงตาขาวซีดเริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นดำสนิทที่กลืนกินทุกแสง ในความมืดนั้นยังมีประกายแดงวาบอยู่ลึกๆ ชายคนนั้นพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ลำคอเหมือนถูกบีบรัดด้วยแรงที่มองไม่เห็น ร่างตรงหน้ายกแขนขึ้น เงามืดจากกรงเล็บกวาดปกคลุมพื้น เส้นดินแตกกระจายเป็นรอยยาวเหมือนถูกฉีกออก สุสานทั้งแห่งสั่นสะเทือน ป้ายหลุมศพโบราณเอนล้มลงทีละแผ่น บางแผ่นแตกหักส่งเสียงดังราวกับกรีดร้อง สายลมโหมกระหน่ำ เมฆดำบดบังแสงจันทร์จนมิด ทุกสิ่งเข้าสู่ความมืดมิดที่น่าขนลุก ชายคนนั้นพยายามใช้เศษไม้แทงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม้หักในมือ แตกเป็นเสียงเล็กๆไร้ค่า ร่างตรงหน้าหัวเราะเสียงต่ำ หัวเราะนั้นดังสะท้อนในกะโหลกของเขา เหมือนมีพันเสียงดังขึ้นพร้อมกัน เขาเริ่มเห็นเงาร่างอื่นๆ คลานออกมาจากหลุมศพรอบๆ โครงกระดูกสวมชุดผุพังเต็มไปหมด ดวงตาขาวซีดปรากฏทั่วสุสาน แต่ละคู่หันมาจ้องเขา พร้อมเสียงลมหายใจเย็นเยือกที่แทรกซ้อนกัน ชายคนนั้นรู้สึกเหมือนโลกหายไป เหลือเพียงเขาท่ามกลางเงามืดนับไม่ถ้วน ทุกสายตาจับจ้องไม่กระพริบ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บร้าว หูอื้อราวกับเลือดกำลังเดือดในเส้น ร่างกายอ่อนแรงจนขยับแทบไม่ได้ และในเสี้ยววินาทีที่เงามืดเข้ามาประชิด เขาเห็นปากของร่างนั้นอ้าออก เผยเขี้ยวยาวแหลมที่สะท้อนแสงแวบสุดท้ายก่อนทุกสิ่งจมลงในความมืด เสียงกรีดร้องดังสะท้อนออกมาจากความมืด มันไม่ใช่เสียงของชายคนนั้นเพียงคนเดียว แต่เป็นเสียงรวมกันของนับร้อยนับพัน ราวกับความทรมานของวิญญาณทั้งหมดถูกปลดปล่อย เงามืดหนาทึบแผ่ซ่านไปรอบสุสาน ต้นไม้โค้งงอเหมือนถูกแรงกดมหาศาลบีบคั้น ใบไม้ปลิวว่อนเป็นเกลียวเหมือนพายุ แต่ไม่มีแม้แสงลมทุกอย่างนิ่งงันและหนักอึ้ง ชายคนนั้นพยายามลืมตา แต่ภาพที่เห็นกลับบิดเบี้ยว หลุมศพนับสิบรอบๆเริ่มปริแตก ไม้โลงผุพังเผยรอยแยกทีละน้อย มือโครงกระดูกโผล่ออกมา เล็บดำยาวกรีดขอบไม้ เสียงครูดดังจนฟังเหมือนโลหะเสียดสีกัน กลิ่นเน่าหนักขึ้นอีกระดับ เหมือนมีซากศพนับร้อยกำลังสลายพร้อมกัน ความขมปร่าทำให้เขาแทบอาเจียน ดวงตาสีดำสนิทของร่างนั้นส่องวาว เมื่อมันก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใบหน้าซีดเผือดเผยรอยยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ ทันใดนั้นมือกระดูกนับไม่ถ้วนทะลุขึ้นจากดิน คว้าแขนคว้าขากดร่างชายคนนั้นแน่นกับพื้น เขาดิ้นสุดแรงแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึกลงไป เสียงดังปึงดังมาจากทุกทิศ ฝาโลงรอบๆเปิดออกพร้อมกัน เงาร่างสูงต่ำมากมายโผล่ขึ้นจากความมืด ดวงตาขาวซีดนับไม่ถ้วนหันมาจ้อง ไม่มีเสียงไม่มีคำพูด มีเพียงความว่างเปล่าที่กดทับจนเขาแทบหยุดหายใจ ชายคนนั้นพยายามเปล่งเสียง แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงเสียงกระซิบแหบต่ำ เขาแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเสียงตัวเอง ร่างแรกที่ก้าวออกจากโลงยกกรงเล็บสูง เหมือนจะลงดาบสุดท้าย ขณะที่เงามืดคลานเข้าปกคลุมทั่วร่างเขา ความเย็นเยือกซึมเข้าไปในกระดูก นิ้วมือเขาแข็งชาเหมือนถูกแช่แข็ง หัวใจชะงักเต้นราวกับถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ก่อนสติจะดับวูบเขาเห็นภาพเลือนราง ดวงตาสีแดงเพลิงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นกลางหมู่เงา จ้องตรงลงมาเหนือหัวเขาเพียงไม่กี่ก้าว และจากดวงตานั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในกะโหลก ไม่ใช่เสียงคนตาย แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่เหนือความตาย เสียงที่บอกว่าเจ้าจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ สุสานทั้งแห่งกลับเข้าสู่ความเงียบ เสียงหมาหอนค่อยๆแผ่วหายไปในความมืด สายลมที่เคยโหมแรงก็สงบลงราวกับไม่เคยเกิดขึ้น หลุมศพที่แตกเปิดกลับค่อยๆปิดตัวเอง ดินถล่มทับกลบโลงผุพังจนมิด ทิ้งไว้เพียงพื้นดินที่เรียบเงียบสงัด ชายคนนั้นหายไปจากที่ตรงนั้น ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงไม่มีแม้แต่เงา เหมือนเขาไม่เคยยืนอยู่ในสุสานแห่งนี้เลย แสงจันทร์ค่อยๆทะลุเมฆออกมา ส่องลงบนหินป้ายหลุมศพโบราณ อักษรที่สลักไว้เลือนรางแต่ชัดพอให้เห็น มันคือชื่อของชายคนนั้นเอง ตัวอักษรเก่าคร่ำคร่าผุกร่อน เหมือนถูกสลักมานานนับร้อยปีแล้ว และทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังสะท้อนแผ่วกลับมา ก่อนจะจางหายไปพร้อมสายลมยามค่ำคืน สุสานกลับสู่ความสงบ แต่เงามืดที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ยังคงรอใครบางคนที่จะก้าวเข้ามาอีกครั้ง